สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม กวักมรกตดำนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ มีความงาม นะสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบต้นไม้ที่สีครึ้มๆ นะฮะก็มีหลากหลายสีนะฮะ ทั้งสีเขียว แล้วก็มีที่ด่างแล้วก็สีดำ นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม กวักมรกตดำ นะฮะ ก็จะเน้นเรื่องการขยายพันธุ์ นะครับการดูแล ที่จะทำให้ต้นไม้เรา อยู่ได้นานนะฮะแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถนำมา ต่อยอดได้ นะครับเพิ่มจำนวน นะครับก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำแล้วถือว่าสำเร็จ นะฮะก็เพิ่มจำนวนได้ หลายๆต้น นะอันนี้ก็คือต้นแม่ นะฮะ ก็มีการแยกหน่อ นะครับถ้าเพื่อนๆมีกระถางที่ ปากกระถางกว้างๆนะฮะหรือโอ่งอะไรก็ได้ฮะที่เพื่อนๆมี ก็สามารถนำมาใส่ได้ นะครับ ถ้ากระถางปากกว้างๆนะฮะก็จะทำให้กวักมรกต ไม่ว่าสีไหนชนิดไหนนะฮะ ก็จะทำให้โตดี เพราะว่ากวักมรกตก็เป็นไม้ที่มีหัวที่อวบน้ำ มีหัวที่อยู่ในดิน นะฮะเป็นแหล่งสะสมอาหาร ที่อยู่ในหัว นะครับถ้าหัวสมบูรณ์ ต้นใบ ก็จะออก โตได้ดี นะฮะอันนี้หลายๆต้น ที่ ผมได้แยก จำนวนเพิ่มจำนวนนะฮะ ก็ได้หลายๆต้น ก็จะมาบอกเพื่อนๆ ให้ลองนำไปทำดูแล้วก็ จะได้เพิ่มจำนวน นะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกนะฮะกวักมรกตก็ถือว่าเป็นไม้ที่อยู่ในร่มได้นะฮะ แต่ต้นไม้ทุกชนิดก็ควรจะได้รับแสงแดดลำไร นะฮะ ถ้าได้รับแสงแดดลำไรนะฮะ ต้นไม้ก็จะแข็งแรงนะทุกๆคลิปผมก็จะเน้นเรื่องแสงแดดเป็นหลัก นะเพราะว่าต้นไม้ ทุกต้น ต้องการแสงแดดในการสังเคราะห์แสง นะเพื่อ นำอาหารผลิตอาหารมาเลี้ยงลำต้น นะครับ กวักมรกตดำนะฮะ ถ้าใบใหม่ๆที่ออกมาก็อาจจะเขียวๆบ้าง แต่หลังจากนั้นก็สีดำ นะถ้าเพื่อนๆนำมาขยายพันธุ์นะฮะเพื่อนๆก็ต้องตัดที่ มีก้านติดมาด้วยนะฮะ นะเพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะฮะถ้านำใบมาอย่างเดียวนะฮะ อาจจะไม่ออกหน่อหรืออาจจะออกแต่อาจจะออกได้ช้า นะ เพื่อนๆก็หาที่ข้อ ของก้านของใบให้ติดมาด้วย ติดมากับใบ นะครับ ก็มีวิธีการปักชำได้หลายวิธีการ นะฮะไม่แช่น้ำก็ได้ นะครับคลิปก่อนๆผมก็เคยทำมาแล้วนะฮะแต่วันนี้พาเพื่อนๆมาทำวิธีการควบแน่น นะก็ใช้ได้กับไม้หลายชนิด ทั้งเสน่ห์จันทร์ นะฮะและก็ไม้หลายๆชนิดที่ไม่มีราก นะเพื่อนๆก็สามารถนำมาอบมาควบแน่น นะครับอย่าง กวักมรกตดำต้นนี้นะฮะ ก็ได้แยก การขยายพันธุ์ ที่อยู่ด้านนอก กับนำมาอบนะฮะ การเจริญเติบโต ที่เราอบในแก้วนะจะโตได้ดีกว่า นะครับแล้วก็ รากออกได้เร็ว นะฮะต่างกับ ที่เรา ชำไว้ด้านนอก โดยไม่ได้อบ นะอันนี้พาเพื่อนๆมาชม การควบแน่น ของกวักมรกต นะฮะระบบรากก็ออกได้ดี นะครับเพราะว่าอากาศคงที่ในแก้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชำนะฮะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเปิดเลย รอจนกว่ารากจะออก อันนี้ประมาณ2เดือนนะฮะ ใช้เวลาประมาณ2เดือน ก็ตัด ก้านใบมา ที่มีใบติดแล้วก็มีก้านติดมาด้วย นะฮะแบบที่ผมตัดให้ดูเมื่อกี้นี้ นะฮะก็จะทำให้ เป็นหัวได้เร็ว นะพอเป็นหัวสร้างหัว หัวมีอาหารหัวที่ใหญ่ขึ้น ก็จะมีหน่อเพิ่มขึ้น ใบก็จะสมบูรณ์ นะฮะ แบบนี้นะฮะที่ผมกำลังจับ อันนี้ ก็มีหัวแล้วนะฮะแต่ชำด้านนอกไม่ได้อบ การเจริญเติบโตจะช้ากว่า ที่อบ นะฮะเพราะว่า หัวจะอยู่ที่ ในดินก็เป็นแหล่ง ที่สะสมอาหาร ของไม้ชนิดนี้ นะฮะอันนี้กวักมรกตถ้ามีหัวนะฮะเพื่อนๆ ไม่นานนะฮะราก เดินดี ใบก็จะออก นะครับ แต่เพื่อนๆนำมาชำนะฮะต้องมีข้อที่ติดมาด้วยแต่ถ้าใบเปล่าๆแบบนี้นะฮะ ไม่มีข้อนะฮะถ้าไม่มีข้อนะจะติดช้ากว่า เพื่อนๆต้องมีข้อติดมาด้วยที่ใบ ก้านใบนะฮะ ติดมาด้วยติดมากับใบ แล้วนำมาชำแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆก็จะเพิ่มจำนวนได้นะฮะ ก้านหนึ่งก็ได้หลายสิบต้น นะถ้าเพื่อนๆตัดแล้วก็นำมาชำแต่ก็อาจจะช้าหน่อยใช้เวลาเป็นเดือน2เดือน กว่ารากจะออก นะฮะแต่ถ้านำมาอบ รากก็จะออกได้ดี นะครับขอบคุณครับ